ฟ้านักบุญ สู้เพื่อให้ พรหมพรเอี่ยมจิตเมตตา ผู้บริหารสนามกอล์ฟในเครือกัสซันสามสนาม จังหวัดลำพูนเปิดเผยว่า วันเสาร์ที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสอง นาฬิกา ที่กัสซันขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ท คุณฟ้ากัสซัน ขอเรียนเชิญร่วมงานแข่งขันกอล์ฟการกุศล กัสซันขุนตาล สิงห์ลำพูน ชาริตี้ สองพันยี่สิบสอง แมตช์ประจำปีทุกๆปีที่กัสซันขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ท อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน สนามฟรีได้สนับสนุนรางวัลมากมาย พร้อมปัจจัยบางส่วนมาตั้งแต่เปิดสนามปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตลอดมา เพื่อหารายได้สนับสนุนผู้ป่วยยากไร้ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ด้อยโอกาสทางสังคม ผู้พิการต่างๆ และผู้ยากจน และผู้ยากไร้ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า และทุกๆสาธารณกุศลของจังหวัดลำพูน เงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านที่สนับสนุน ร่วมงานแข่งขันในครั้งนี้ เกิดประโยชน์สูงสุดแก่คนยากจน คนพิการ ผู้ป่วยติดเตียงจริงๆ ขออนุโมทนาบุญทุกท่านค่ะ จองโดยตรงกับคุณฟ้าคัสซันได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด แปด สาม สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ หก สอง สี่ ศูนย์ แปด สาธุขอบคุณจากใจค่ะ